ปัจจุบันนี้การท่องเที่ยวด้วยรถมอเตอร์ไซค์ถือว่าเป็นการเดินทางที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะความสะดวกสบายในการเดินทางที่มีความคล่องตัว และมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่ไม่มาก ในวันนี้ผมขอแนะนำรถคันนี้เลยครับ Suzuki Raider J Crossover ด้วยสมรรถนะรถสไตล์ Crossover ตามแบบฉบับของรถสายมอเตอร์ครอสทำให้การท่องเที่ยวในป่าเขาที่มีอุปสรรคมากมายทำได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของเครื่องยนต์ Suzuki Raider J Crossover คันนี้จะถูกออกแบบให้มีพละกำลังอย่างล้นเหลือ ด้วยเทคโนโลยี Suzuki Eco Performance ขนาด 112.8 cc บอกได้คำเดียวครับว่าอึดถึกทนสุดๆ แถมยังประหยัดน้ำมันด้วย หมดความกังวลเรื่องชุดสีเป็นรอยง่ายหรือแตกหักขณะเดินทาง เพราะรถคันนี้จะใช้วัสดุชนิดพิเศษที่มีการผสมสีลงไปในตัวเนื้อวัสดุเลยทำให้ทนต่อแรงขีด